ขอโทษค่ะ มีพัสดุส่งมาถึงคุณส้มพอค่ะ
ส้มพอว่าส้มพอไม่ได้สั่งอะไรนะคะ
ลองดูค่ะ
อติเดชส่งมาค่ะ
ลองเปิดไฟล์รูปแล้วก็ คลิปวิดีโอล่าสุดดู
ได้ค่ะ เจอแล้วค่ะ ส้มพอเปิดเลยนะคะ
ก่อนอื่น ฉันขอโทษกับทุกเรื่องนะ ฉันขอไถ่โทษด้วยการส่งหลักฐานที่ฉันมีทั้งหมดให้กับเธอ ฉันแอบถ่ายไว้เพราะว่า ฉันไม่ไว้ใจอาตัวแสบของเธอกับไอ้คนที่ชื่อวิจิตร และสุดท้าย ฉันก็ได้ใช้มันจริงๆแล้ว ถ้าเธอได้มือถือเครื่องนี้เมื่อไหร่ ก็แปลว่า ฉันคงไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว ฝากจัดการอาของเธอด้วยนะ ขอให้โชคดีแล้วก็จะถูกใครเล่นงานซะก่อนล่ะ
ขนาดคนที่พักคิดว่าเลวยังรู้สึกผิดที่ทำร้ายเด็กอย่างมังเงก
ก็ยังดีนะคะที่เขายังสำนึกได้อะค่ะ
แต่คนเป็นแม่แบบอานีกลับคิดไม่ได้อะค่ะ
คุณลงครับ เราจะใช้ข้อมูลในโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นหลักฐาน เอาผิดคุณนีได้หรือเปล่าครับ
เราคงต้องมาดูนะครับ ว่าเราจะเอาผิดเขาจุดไหนได้บ้าง
ถ้าอย่างนั้น อาฝากลงด้วยแล้วกันนะ
ครับ
พ่อ
เดี๋ยวผมจะรีบเอามือถือเครื่องนี้เนี่ยไปให้ลูกน้องดึงข้อมูลจากโทรศัพท์นี้ออกมา แล้วก็เช็ค frame by frame เลยครับ ว่ามีข้อมูลอะไรบ้าง
ถึงจะเอาผิดอานีตรงๆไม่ได้แต่อย่างน้อย ก็น่าจะเอาผิดคนของอานีได้
ถ้าได้เรื่องยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบติดต่อมานะครับคุณอา วันนี้ผมขอตัวกันนะครับ
ไอเดชนะไอเดช ตายแล้วยังสร้างเรื่องให้เราอีก กัดไม่ปล่อยจริงๆ
ดีนะคะที่คุณแม่แอบไปติดกล้องไว้เอ็มไม่คิดเลยว่ามันจะมีประโยชน์
มุมประมาณนี้โอเคไหมครับคุณผู้หญิง
กำลังดีค่ะ แต่ช่างแน่ใจนะคะว่าคนในบ้านจะมองไม่เห็น
แน่ใจครับ
งั้นก็ดีค่ะ ฉันเอาไว้จับตาดูพวกแม่บ้านรายวันดูว่าขโมยของหรือเปล่า
ครับผม
บ้านนั้นมีแค่นางส้มพอคนเดียวโอกาสมีเยอะแยะ พวกมันคงไม่คิดว่าเราจะทำแบบนั้นหรอก
คุณแม่ว่า หลักฐานที่เดชส่งให้มัน จะเอาผิดคุณแม่ได้ไหมคะ
ปกติวิจิตรจะเรียกแม่ว่านาย แล้วแม่ก็มั่นใจว่า มันจะไม่ไว้ใจเดชถึงขนาดพูดอะไรให้มันฟังมาก
ฟังอย่างนี้ค่อยโล่งใจหน่อยค่ะ เอ็มไม่อยากให้คุณแม่ติดคุก
ขอบใจมากลูกแต่แม่มั่นใจว่าพวกมันไม่มีหลักฐานเอาผิดเราสองคนแม่ลูกได้แน่นอน แม่เตรียมที่พักใหม่ไว้ให้วิจิตรมันละ แม่ต้องโทรไปเตือนมันหน่อยให้มันระวังตัวให้มากแค่นี้ก่อนนะลูก
ค่ะ
หงส์ที่อยู่ในกรงกา อาจมีน้ำตา